สวัสดีครับ ลัสโซฟามิโกจากห้อง Fuji X Series Club Thailand นะครับ ใน Facebook นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาในการใช้งาน Lightroom คุณก็เข้าไปในห้องนั้นก่อนให้ได้ก่อน มันห้องแบบปิด แล้วก็สอบถามปัญหาตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับ ระวังระวังคนมาแกล้งด้วยนะครับ แล้วก็พาออกทะเล เดี๋ยวจะไม่ได้คำตอบกันครับ เนื้อหาในเรื่องตอนนี้ที่ผมจะสอนเป็นเนื้อหาแบบเดียวกันในวันสัมมนาที่วันที่ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบ ยี่สิบสอง ถูกแล้วครับ ที่มูลนิธิ เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮิสโตแกรมนะครับ อาจจะยาวหน่อย มาเริ่มกันเลยครับ ในฮิสโตแกรมตรงนี้นะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ ในการทำภาพเนี่ย ฮิสโตแกรมก็คือกราฟสีที่เซ็นเซอร์คุณบันทึกภาพได้ มันจะเป็นรูปกราฟแท่งตรงนี้นะฮะพอเป็นกราฟแท่งตรงนี้คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าด้านซ้ายอ่ะคือมืด ด้านขวาคือสว่าง ตรงกลางคือโทนกลางของภาพ ในโทนในในกราฟตรงนี้มันก็จะบรรจุไปด้วยเม็ดสี เม็ดสีไหนมีเยอะไปในโทนสว่างมันก็จะไปอยู่ทางด้านขวา มีน้อยก็จะไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็อันนี้จะเป็นฮิสโตแกรมเปิดรับแสงของภาพภาพหนึ่งนะครับ ฮิสโตแกรมก็มีหลายแบบ พอคุณรู้ว่าด้านซ้ายมันมืด ด้านขวามันสว่างอย่างภาพดอกไม้เนี่ย คุณจะเห็นว่าขอบรอบๆมันมืด แต่ตรงกลางมันสว่าง แล้วออกจะเป็นสีม่วง สีฟ้า สีเหลืองนะครับ คุณก็จะเห็นจำนวนเม็ดพิกเซลปรากฏอยู่ในจอฮิสโตแกรม ภาพนี้เปียกต่างเยอะ เพราะว่าสีค่อนข้างจัด สีดำเห็นไหมฮะ อยู่ทางซ้าย ส่วนที่เป็นเงาทึบมันก็เยอะ เยอะจนเกิด clipping หรือส่วนเกินไป ส่วนเกินที่เซ็นเซอร์จะรับได้นะครับ ภาพนี้เรียกว่า low contrast low contrast histogram นี่จะเป็นภาพที่แทบไม่มีส่วนเงาทึบ ไม่มีส่วนขาวจ้าเลย ไม่เกิด clipping ทั้งซ้ายและขวาเลย โทนสีก็ไม่ครบ ก็ดังภาพที่คุณเห็นคือภาพมันจะออกเก่าๆนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น histogram แบบ white background ครับ white background เนี่ย ภาพพื้นหลังขาวเห็นไหมฮะ โทนสีมันจะโอเวอร์กันหมด คุณก็ต้องพิจารณาว่าส่วนที่เป็นสีขาวตอนถ่ายภาพที่คุณปรับ อี วี เพิ่ม มันจำเป็นไหม เช่น detail มันหายไปคุณแคร์มากแค่ไหน อย่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี ก็จะมีส่วนดำให้เห็น คือบริเวณลูก ลูกเบอร์รี่กับเม็ดกาแฟตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ การถ่ายแบบนี้ส่วนมากพื้นหลังขาว isolation ส่งสต็อก สตูดิโอนั่นเองครับ ภาพประเภท Black Background Histogram ตรงนี้เป็นพื้นดำ พอเป็นพื้นดำนะคุณก็จะไม่ค่อยแคร์เรื่องเงาทึบละ เพราะว่าเป็นไปได้ก็อยากให้มันดำให้หมด เห็นไหมฮะ ส่วนทางขวาของ Histogram เวลาคุณถ่ายภาพ มันก็จะแทบไม่มีส่วนไฮไลท์เกิดขึ้นเลย ภาพประเภทนี้เรียกว่า low key ซึ่งถ้าเป็นภาพขาวมากเราจะเรียกว่า high key เวลาทำขาวดำคุณจะได้เรียนกับผมอีกทีนึงนะครับ ใน Adobe Photoshop Lightroom เนี่ย เขาจะแบ่ง Histogram ออกเป็น ห้า part ก็คือส่วนของ Black ดำทึบนะครับ เป็นส่วนทางด้านซ้าย part แรก ส่วนที่สองจะเรียกว่า Shadow ก็เป็นส่วนเงา ตรงกลางเรียก Exposure นะครับ โทนกลางภาพ เลยไปอีก ไฮไลท์เลย ใกล้จะขาว แล้วก็ใกล้จะขาวมากๆ ก็คือ White นั่นเองนะครับ ผมอยากให้คุณไปดูที่กล้องของคุณ กล้องของคุณนะมันก็มี option สำหรับเปิด Histogram ถ้าคุณซีเรียส กล้องคุณซีเรียส ไม่ใช่กล้อง compact เล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ย อย่าง mirrorless ปัจจุบัน ดี เอส แอล อาร์ เขามี option ตัวนี้ให้ทั้งนั้น เวลาที่ผมถ่ายภาพส่วนใหญ่ผมมักจะปรับวัดแสงเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ดูกราฟตัวเอง พยายามถ่ายให้คุมอยู่ในโทน เพราะมันไม่เหมือนตาเรานะครับ คุณต้องถ่ายให้ detail อยู่ใน Histogram เกือบทั้งหมด แล้วก็มากู้ภาพเอาด้วยการถ่ายเป็น raw file หรือว่าถ่ายเป็น ดี เอ็น จี แปลงมาเป็น ดี เอ็น จี ในใน Adobe ครับ เจ พี จี ก็กู้ได้นะ ผมลองทำดูแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะครับ ทางที่ดีถ้าคุณอยากมาสายทำภาพจริงคุณก็ถ่าย RAW มันมันแก้ปัญหาได้หลายอย่าง แก้เรื่องเลนส์ได้ด้วยในเมื่อ เจ พี จี ทำไม่ได้ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อมันจะแบ่งได้สอง part เดี๋ยวจะมีคลิปหน้า คุณก็จะได้ใช้กรณีของ Interactive Histogram ในหลายๆ กรณี สวัสดีครับ